ลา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 เฮ้ เมืองกรุงช่างเหงาเหลือเกินยามที่เธอนั้นลางลา คนดีจงย้อนคืนมาพี่ยังคอยอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมที่ไหนอยู่ที่ไหน ที่ไหนจะว่า ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะเฮ้ บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมว่าอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้ please baby เพลงต่อไป เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าดาวในเดอะสตาร์ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทุกคนคือดาวเคราะห์น้อยที่มารวมกันในวันนี้ ครับผม ผมดาวเคราะห์ใหญ่เลยเหรอ ครับผม หนังหน้าพอเป็นหมู่ดาวได้อยู่ครูครานิดนึงอ่ะโอเคเพลงต่อไปนี้เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ เฮ้ มือมา ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลยไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวงเฮ้ ดาวของฉันจะว่าห่างไกลลิบลิบแต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้นดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกันกี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยว่าเมื่อดาวโค ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผันเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจเมื่อใกล้กันว่าเกิดอาการ และสองเราก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน เฮ้ ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยช่างดาวเคราะห์น้อยดาวเลิศลอยคว้างคว้างดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนของตัวเอง ขอบคุณดาวเคราะห์น้อยทุกคนที่อยู่กับดาวดวงนี้ แม้ว่าดาว12ดาว11ดาว10จะมา แต่เรายังโคจรอยู่ด้วยกันแบบนี้ ดีมากๆป้า ลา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 เฮ้ เมื่อดาวโคจรมาเจอกันฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผันเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจเมื่อใกล้กันเกิดอาการ และสองเราก็ยังหมุนรอบตัวเองว่า ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ และสองเราก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน เฮ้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  ดาวเคราะห์น้อยโบกมือหน่อยแล้ว และแสงดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า เฮ้ เฮ้ ทุกคนที่ยืนอยู่ กรีดกดดันให้กับคนที่นั่งหน่อยแล้ว ยังอีกเหรอ เห็นว่าเป็นโรงละครรอชมละครเวทีกันเหรอครับผม นั่งกันนิ่งเชียวขอบคุณกระดาษทิชชู่ด้วยครับ มันใกล้จะหมดแล้วนะเพลงสนุกสนุกมันใกล้จะหมดแล้วนะเวลาแห่งความสุขมันใกล้จะหมดไปแล้วนะครับผม กลับบ้านมันไม่ค้างคาหรือยังไงครับผม ฮะอ๋อมันใน เป็นคนมันในใจ เต้นในใจไง เอ้าดูสิทุกคนที่ยืนรู้สึกยังไงบ้างกับคนที่นั่งอยู่ครับผม ใช่เราเหนื่อยมากเนาะ เราเหนื่อยมากเนาะ คนที่นั่งอยู่เหนื่อยไหมครับ ชอบที่ตอบดังด้วย ไม่สน เราจะเต้นกันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำให้เขาลุกก่อน อ๋อต้องรอลงไป อ๋อถึงจะลุกเหรอ รักไหมเนี่ยรักไหม โกหกเปล่า เพลงมาสิ มาแล้ว เฮ้ เฮ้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  มาเลยข้างนี้มาข้างนี้มา ซ้ายมาซ้ายมาเฮ้ ทุกถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานฉันเย้าและยวนใจอ่อนไหวคำหวานให้เราหลงไหลปักใจอยู่นานใจคำที่ใช้เมื่อใจต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักดีไหมที่ยอมทั้งนั้นต้องการอะไรแต่จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจในเมื่อกี้บอกว่า วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาแค่ละหัวใจที่ฉันใฝ่หาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา ไหนอะโกหกจริงๆด้วยพอมาแล้วไม่เห็นลุกเลย เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ ไหนล่ะคนบอกว่ารัก บอกว่ารักรักรักฉันโกหกถึงนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาใจครับ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะตายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ก็ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาแค่หัวใจที่ฉันใฝ่หาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลาบอกว่ารักรักรักฉันก็ วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาใจครับ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลอกใช้กัน คำว่ารักกันเธอกลับมาทำร้ายฉันคำว่ารักกันเธอกลับเอาทำร้าย โอ้โอ้ no โอ้โอ้ โอ้โหไอ้โจ๊กมึงฆ่ากูเถอะมึงทำอย่างเงี้ย ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากให้หรือเปล่า น่ะ อ๋อของพี่ไปเหรอ แม่อยู่ไหนลูก บอกแม่เอามาจ่ายพี่300พี่ให้เลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ครับลูกสะกิดผิดตำแหน่งเมื่อกี้ สะกิดซัดสะดุ้งเลย ตัวเล็กก็เข้าใจสะกิดนะลูกนะ เขินอีก ใครสอนน่ะสะกิดเมื่อกี้เนี่ย โอ้สะกิดตรงจุดเลยเนื้อตัวบนร่างกายเยอะแยะสะกิดจุดสำคัญซะด้วย เข้าใจสะกิด โอ้ยพวงมาลัยมาครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับแม่ อันนี้คือ แม่ของโจ๊กครับ ถึงว่ามึงตีกลองส่งหน้าดูเลยอ่ะ โอ้โห พอแล้วโอ้ยโอ้ยอ๋อนี่เจ๊เจินเจ๊เจินเจ๊สวัสดีครับ
ให้โจ๊กไม่ให้ตั้ม
อ๋อให้โจ๊ก เจ๊ เจ๊ เจ๊ขึ้นเวทีไปให้มันไปเจ๊เดินขึ้นไปเลยเมื่อกี้ จริงเปล่าให้โจ๊กใช่ไหมโจ๊กเดินมารับเจ๊เลย โอ้โห กูชอบซาวไอทีมากเลยการจังหวะเดินมารับดอกไม้ แค่นี้อ่ะเสร็จแล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ไปอ๋อหอมแม่ก่อน ให้กิมเหรอครับผมอันนี้พี่สาวกิมครับผม ครับผม ให้กิมนะครับกิมคนละครึ่งไว้ ฉีกครึ่งเลยเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ก่อน ไม่ลืมหรอกนะ มันลุกยากไอ้จังหวะเนี้ย เฮ้ยอ่ะ ถึงแล้วนะครับนู่นพี่สาวกิมกิมข้างๆใครอะกิมข้างๆพี่สาวใครวะ ข้างๆพี่สาวใครวะกิม
น้องสาว
น้องสาวอ่ะมึงเคลียร์เองนะน้องสาวพูดนี้นะ น้องชื่ออะไรครับน้องคนนั้น โอ้ยน้องที่เห็นคุย FaceTime กับกิมทุกคืนมั้ยน่ะคนนะ ค่าลูกโป่งเหรอลูก ทำดีแล้วลูก จังหวะเมื่อกี้เห็นเลข5มาก่อนไงกล่าวในใจอ๋อ500เฮ้ยศูนย์มันหายไปไหนตัวมันนะ50โอเคโอเค50ก็เอาแล้ว ไปเลยครับกินลงไม้เลย กิมแฟนมาดูด้วยถึงว่าดีกีตาร์วันนี้ศาสตร์ใหญ่เลย เฮ้ยคนหน้านี่คุ้นๆไว้คนข้างหน้าข้างซ้ายเนี่ย นี่มันน้องปอยแฟนมือกลองผมหรือเปล่าเนี่ยน้องปอยใช่ป่ะเนี่ย ฮะ เนี่ยมึงปฏิเสธอีกแล้ว น้องอะไรนะล่าสุดคนเก่าน้องอะไรนะคนเก่า
น้องพิมพ์
ฮะ
น้องพิมพ์
น้องพริม น้องพริม เราคบกันมากี่ปีแล้ว6อ้าวน้องพิมเมื่อ3 ปีที่แล้วเองมึงคบเขามา6 ปีอ่ะโจ๊ก เคลียร์ด้วยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ เป็นเรื่องของครอบครัวเขาครับผม เราจะไม่ยุ่ง เอาล่ะเพลงต่อไปนะครับผมเข้าจังหวะที่เราคุ้นเคย เกือบมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วณจุดนี้ขอให้ทุกคนเสกที่นี่เป็น เขาเรียกว่าหมอลำแล้วกันเนาะ ไม่รู้จักหมอลำ โหแต่ละคน หน้าตาเกาหลีมากเคป๊อปมากเลยอะตรงนั้นน่ะ อ๋อหนูไม่รู้จักหมอลำค่ะหนูรู้จักแต่สติงคอมโบ สติงคอมโบรู้จัก ฮะ ถนัดแต่เอ็กโซ ลองตั้มคนโซไหมครับผม พวกเรา จัดหมอลำมาหน่อย ขอบคุณมาก อ๋อ เดี๋ยวนี้ มึงได้ดอกไม้ได้เงินแล้วก็นิ่งๆกันเงี้ยเหรอ จัดมาจัดมาเพลงนี้นะครับมอบให้กับคนที่ คิดว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับความรักครับผม เฮ้ เฮ้ เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันนั้นอยู่ในกลุ่มเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง ก็เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กเดินเส้นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมกันทุกคนจ้า หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ก็ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message พิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินไม่อย่างฟรีๆอยากมีทีวีรุ่นใหม่ตรงเข้าไปที่พาเวอร์บายสายย่อมาหน่อยสายย่อเฮ้ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเท่าไหร่ เท่าไหร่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  ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง เสิร์ฟหน่อยทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่เราไม่ลืมที่มาของตัวเราเอง ตัวผมก็เช่นกันโอ้ทิชชู่ลูก ขอบคุณนะคะ สับหน้านิดนึงหนูเอาไปไหมลูก ไม่เอาหรอ ใครเอาครับผม เนี่ย ถามจริงนะถามจริงเอาไปทำอะไรเนี่ย ประมูลได้ด้วยเหรอเหงื่อเนี่ยนะ ฮะ ถ้าเป็นของพี่ได้หมด ถ้าเป็นของกิมได้ไหม ของพันเหรอ พัน บอกเลย คุยกันเองแล้วกัน คนอื่นไม่เท่าไหร่หรอกอาจจะเลอะเหงื่อของผมอาจจะเปื้อนน้ำเหลืองนิดหน่อย นะครับผมนี่ เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าเสื้อตัวนี้นั้นจะต้องตกไปอยู่ที่คนคนหนึ่งด้วยแต่ไม่รู้ว่าใครบอกไว้ก่อน โอ้ยขอบคุณที่ทุกคนอยากได้ครับผม ประทับใจมากจริงๆน้ำตาจะไหล ฮะ ไม่เอา ก็ไม่ให้ไง ก็ให้คนที่เขาอยากได้ไง โหนี่ก็ส่งที่จุอ่ะซับลูก ผมรู้เลยใครเป็นคนสอนสกิด น่าจะคนนี้แหละสอนสกิด ทุกคนครับเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผม เร็วไหม คุยนี่เลยเวลาเนี่ยเขาบอกว่าเลิก 4 โมงเย็น 4 ทุ่มเหรอครับ เอามาคนละ 3,000 ค่าสถานที่ อ่ะเพลงสุดท้าย มอบให้ทุกคนในวันนี้นะฮะที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็อยู่ร่วมกันมา3 ปี ขอบคุณนะที่มีกันมาทั้งหมด3 ปีแล้วก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับผมแล้วก็เจออะไรมามากมาย มันอาจจะไม่ได้เป็นรูปธรรมแต่มันคงจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่ผ่านมาด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมากๆที่ ยังอยู่ในชีวิตผมและไม่ได้หายไปไหน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ แม้ว่าชีวิตผมมันจะโตขึ้นมาเจออะไรมากมายในวงการบันเทิง ทำงาน เจอสังคมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดในชีวิต แต่ทุกคนยังอยู่ที่เดิมและก็ยังรักผมเหมือนเดิมขอบคุณมากแล้วก็ ขอบคุณที่ ยัง คอยผลักดันคอยดูแลใจใส่ นะครับผม มันเป็นบุญจริงๆของผมนะที่ มีคนให้กำลังใจค่อนข้างเยอะมากในการทำงานในแต่ละวันนะครับผม ดีใจจริงๆที่ทุกพาตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับขอบคุณจากใจจริงๆเพลงต่อไปมันเป็นเพลง ที่คนแต่งเขาแต่งให้คนที่เขารัก ก็คงเป็นแฟนเขาแหละแต่ความหมายมันเป็นการขอบคุณนะครับผมสำหรับ ความรักที่มันบริสุทธิ์มากๆจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมารักขนาดนี้ก็ได้ผมไม่ใช่